สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ จังหวัดสุรินทร์เรามีคำขวัญว่ายังไง เด็กๆพูดตามนะคะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ อ่าในที่อาจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็จะมีช้างนะคะ เป็นสัตว์ประจำจังหวัดสุรินทร์ของเราค่ะ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็จะมีผ้าไหมที่ขึ้นชื่อค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องประดับนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวานนะคะ ที่จังหวัดของเรานะคะ ก็จะมีปราสาทเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วก็จะมีผักกาดนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีข้าวหอมมะลินะคะ เป็นข้าวหอมที่ขึ้นชื่อมากเลยค่ะ เพราะว่าข้าวของเรานะคะ จะมีเอกลักษณ์ก็คือ มันจะหอมแล้วก็จะนุ่มนะคะ ทานตอนไหนก็อร่อยตอนนั้นเลยค่ะ มาทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะคำขวัญจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ สุรินทร์ พูดตามนะคะ ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม นี่ก็เป็นคำขวัญประจำจังหวัดค่ะ แล้วก็จังหวัดของเรานะคะ มีดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ ดอกไม้และก็ต้นไม้ประจำจังหวัดของเรานั่นก็คือ ต้นกันเกลาค่ะ ดอกไม้ก็จะเป็นลักษณะดอกนะคะ สีเหลืองเล็กๆแบบนี้ค่ะ คุณครูมีพยัญชนะไทยถอถุงมาฝากนะคะวันนี้นะคะ เราไปดูกันค่ะว่าการเขียนถอถุงที่ถูกวิธีเขียนยังไงนะคะ เด็กๆเห็นจุดนี้ไหมคะ เราม้วนหัวให้มันกลมๆก่อนนะคะ แล้วค่อยลากเส้นขึ้นมานะคะ อยากนิดนึงนะคะ แล้วค่อยโค้งลงมานะคะ จนสุดลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะคือการเขียนถอถุงที่ถูกวิธีนะคะถอถุงออกเสียงว่ายังไงคะ ถอถุงถอนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ พาเด็กๆนะคะ ไปฝึกสังเกตนะคะ ให้เด็กๆกากบาททับถอถุงนะคะ ที่ เขียนผิดด้านนะคะ คุณครูเจอแล้วนะคะ เจอแล้วตัวที่หนึ่งนะคะ อันนี้เขียนผิดด้านนะคะ ก็กากบาทไป แถวที่สองเจออีกแล้วค่ะ กากบาทไปเลยค่ะ เจอแล้วค่ะตรงนี้ด้วยค่ะ ต่อไปแถวที่สามนะคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แถวที่สามนะคะ เขียนถอถุงผิดด้านแบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะ อ่า แถวที่สี่ค่ะ เจออีกไหมคะ เจอแล้วค่ะ ตรงนี้ค่ะ เจออีกไหมเนาะแถวสุดท้ายเจอแล้วค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นการเขียนผิดด้านนะคะ ไม่ถูกต้องนะคะมาทบทวนเขียนถอถุงที่ถูกต้องอีกทีหนึ่งนะคะโดยเด็กๆนะคะ ม้วนหัวกลมๆก่อนค่ะ ลากขึ้นมาจนสุดแบบนี้นะคะ โค้งจนสุดเส้น แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วคุณครูขออนุญาตลบนะคะ อันนี้เป็นการเขียนถอถุงที่ถูกต้องค่ะ ฝากเด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านประสมสระเดี่ยวนะคะ และก็เขียนถอถุงลงไปตามเส้นประค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาเด็กๆไปฝึกสะกดคำนะคะอ่ะสะกดตามนะคะ มาดูเลยค่ะคำที่หนึ่งนะคะ ถออีที ถออาถา ถออีถี ถออะทา ถออือถือ ถออือถือ ถออุถู และก็คำสุดท้ายค่ะ ถออูถู อีกรอบหนึ่งนะคะ ถออีที ถออาถา ถออีถี ถออะถา ถออึถือ ถออือถือ ถออุถู ถออูถู เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ฝากเด็กๆนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือหน้าที่ สามสิบหก ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำขวัญประจำจังหวัดนะคะ ของจังหวัดชลบุรีนะคะ ตามเส้นประที่เขากำหนดให้ค่ะ คำขวัญจังหวัดชลบุรีนั้นมีว่ายังไง อ่า มีดังนี้นะคะ ทะเลงาม ข้าวหลามอร่อย อ้อยหวาน จักสานดี ประเพณีวิ่งควายนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประที่เขาให้มานะคะ ของคำขวัญจังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ